สวัสดีจ้าแม่สิงจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่6พฤษภาคมปี256ราคาทองตามประกาศของสมาคมค่าทองคำทองทครื่งสลึงทองหนึ่งสลึงทองสองสลึงบอกค่ากําเหนิดประจำวันนี้ราคาทองยูบราดวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้นเหงราคาทองจีนหัวเหงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ